โอ้โห
คนเดียวไหมพี่ให้เขาไปเล่นคนเดียว
ว่างแหละ
อ้าวพี่ให้ผมเล่น
ไม่มีเพื่อนน่ะเหรอเอาเร็วๆตักเลย มันเป็นสีเขียวว่าโสแบตจะหมด ใช่ไหมอย่างนี้แปลว่าแบตจะหมด
ได้ใช้ได้ใช้ได้
ป้า
พังแล้ว
ไม่ชาร์จ
มันไม่ชาร์จ
ไม่ ลืมบอกว่าชาติพี่ไม่ดีแล้วนะ
แยะ
ซื้อไม่ได้เลย
คุยกับช่างคีนเลยช่างคีนเป็นคนนี้นี่
ไม่ได้ ชาติมันไม่ดีเลยอะ
อุ้ย
โดนนิ้วโป้ง
เอามาวางทำไมอ่ะ
โดนนิ้วโป้งรุดเลยนะ
เอามาวางทำไมอ่ะ
มันนี่ไงมันเบาแล้วก็มันปิวไงโดนพัดลมมันปิว โอ้ยปอดมึงห่างไกลพี่หน่อยเดี๋ยววะ
โหกรรไกรซื้อให้ตั้งหลายอัน
พี่หายอะ ดูดิ ไกลมีตั้ง3 4 อันหายไปหมดแล้ว สายเดียวนะจ๊ะการรอคอยมาไม่เยอะ
ล็อตที่มาล่าสุดคือเดือน7
นี่อันนี้เดือนอะไร เดือน 12 กลัวปาก
นี่เดือน 12 ผ่านไป5 เดือนครึ่งปีแม่เพิ่งจะมา
บอกเป็น
อ้าวน้องบุมีทั้งสายเดี่ยวบุฟองน้ำและไม่บุเหมือนเดิ
นาน
ม น้องเป็นเจ๊แปนแม่ มีทั้งแบบมีฟองนมและไม่มีฟองนมนะคะเหมือนเดิมนะสายเดี่ยวกระสอบหนึ่งประมาณ400 กว่าตัวเลย
เหมือนเดิมจ้านี่ฟองนม นี่นะฟองนม
ฟองนมและไม่มีฟองนม
แบรนด์อะไร ไม่รู้
ป้ายวิวนะคะลูกค้าแบรนด์เยอะเหมือนเดิม มีฟองนมและไม่มีฟองนม
แบรนด์ในอ่านไม่ออกไม่ดัง อ้าว
ลูกค้า400กว่าตัว มีทั้งกล้ามทั้งสายเดี่ยวนะคะ ฟองนม
นี่ไงเวลาไปเที่ยวก็ไม่ต้องใส่เสื้อเยอะ
เวลาใช่เวลาไปเที่ยวไม่ต้องใส่เสื้อในนะผู้หญิงนะลูกค้าคือญี่ปุ่นอ่ะเขาฮิตกันแบบใส่สบายๆ GU อันนี้
ใส่นิ่ม
Uniqlo ค่ะ
ๆนุ่มๆ
หนูอาจจะไม่ได้เปิดทุกอันนะลูกค้าแต่ว่าป้ายวิวอ่ะ GU Uniqlo เยอะนะคะถ้าใครเคยดูรีวิวเนี่ยย้อนดูอันเก่าได้ลูกค้ามันจะมีบุฟองน้ำเยอะนะคะคุ้ม ต้นทุนตกตัวประมาณ 12 บาท
ถ้าลูกนึงแพงป่ะพี่ ฟองน้ำล้วนอ่ะ
8,000 ค่ะฟอง้น้ำล้วนลูกค้า
โอ ดูดินี่ฟองน้ำนะจ๊ะดูดีๆก่อน
ฟองล้วน 8,000 เอ้า
นี่ดูดีไหมนะ
มาเลย
ต้อง ใครหมัดนะ
GU
ขยันหมัดจัง
อะไรอะมันจะมีทั้งกล้ามทั้งสายเดี่ยวนะลูกค้าแล้วก็จะมีทั้งแบบมีฟองน้ำด้วยแล้วก็ไม่มีฟองน้ำด้วยงานคุณภาพเหมือนเด
ฟอิงน้ำน่ารักตะมุตะมิตะมุตะมินี่ไง
ม ฟองนมฟองนมลูกค้า
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาพูดไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะเวลาใส่ในกาแฟก็ต้องใช้ฟองนมเหมือนกันปะ
ไม่ใช่กลัว
ถูกปะล่ะ
มันปิวไง
กาแฟก็ต้องมีฟองนมอ่ะ
กะได้กะไว้ก่อน
งานน่ารักเหมือนเดิมพี่ขา
โอ้ กันพลาด น่ารักเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่เคยเปลี่ยนแปลง
น่ารักเหมือนเดิมแล้วก็คือแบบ
ไม่ด้วย
ยิบยับยิบยับเต็มไปหมดเยอะแยะตะแปะขายขวดลูกค้ามันเยอะเกิน
อืม
ช่วยพี่กาเลยเอาหุ่นเล็กมา
นี่ไงหุ่นเล็กมีแค่นี้เอง
นี่หุ่นเล็กแล้วเนาะหุ่นเล็กอยู่ข้างหลังค่ะคุณอันนี้มันอวบเด้อ
ใช่ อันนี้
นี่มันอวบเด้อ
ไซส์ L ไซส์ L หมดเลยเนี่ย3ตัวเนี่ยไซส์ L หมดเลย
ช่วยกลางหน่อยมันเยอะมาก400กว่าตัว
โอ้โหยังเยอะนะครับ
ฟองนมค่ะลูกค้ามีทั้งมีฟองนมและไม่มีฟองนมอย่างนี้ดีกว่า
ฟองนมอีกแล้ว นี่ฟองนมอีกนะ
แขวนครับผม
แควนจ้า ไม่แควนมั้งโยนไปนู่น
เมื่อวานมีลูกค้าทำบอกว่าโยนไปทำไมอะคะข้าง
ลูกค้าดูดิเวลาโยน
ๆมีลูกค้าคอมเมนต์
เดี๋ยวโยนข้างหน้าไปกองไหมกองข้างหน้าเดี๋ยวเดินไม่ได้
คือข้างหน้าก็คือแบบว่า
ก็ต้องเดิน
เราอยากจะคัดให้ลูกค้าดูว่าสมมติแบบแขวนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแขวนไม่ได้ทุกตัวไงพี่เราก็จะคัดแขวนเนาะเหมือนเวลาเราคัดผ้าอะไรอย่างเงี้ย นะให้พี่ดูอันนี้ก็มีฟองนม มันจะมีทั้งมีฟองนมและไม่มีฟองนมนะพี่นะ
รู้สึกว่ามีลมไหมนะ
รู้สึกไม่มีอ่ะพี่
นะน้องเป็นสายเดี่ยวนะคะลูกค้า
ไอ้บอสใส่เบอร์หนึ่งแล้วไงมันปิว เอง
ผ้ามันปลิว น่ารักลูกค้าสายเดี่ยวใส่ได้ทั้งกระปี บางคนใส่เป็นแบบทับใน
ขายดีมากนะจ๊ะ
ใช่น้องขายดีมากน้องเป็นสายเดี่ยวด้วยกล้ามด้วยสองอย่างนะคะ
บอกเลย บวกกันเลย
มีทั้งนมแล้วไม่มีฟองนมนะลูกค้า ฟองนมบางตัวถอดได้อะอย่างเงี้ยเจอร้านพอดีเลย
น่ารักกันหมด
บางตัวถอดได้นะคะลูกค้าคือถอดหรือว่าใส่ตรงนี้เพิ่มได้อีกนะคะ
เอาไปสัก
ใส่ฟองนมเพิ่มได้อีก
ถอดไปสักได้หมด
บางตัวมันมีแบบใส่เข้าไปได้ด้วยอย่างเงี้ย
นี่
นะคะใส่ขายดีนะ
มันใหญ่จัง
ขายดีมาก
โอ้แว่นตาใหญ่จัง นี่น่ารัก
นี่มีฟองนม
อันนี้ใส่สายขวดได้
อย่างเงี้ยเย็บติดก็จะแบบว่าถอดไม่ได้มันซึ่งมันจะมีบางรุ่นอ่ะลูกค้าอยู่ในเนี้ย
พระใส่นะจ๊ะนี่ เนี่ย
มันจะใส่
ยูโค
ไอ้นี่เพิ่มได้
น่ารัก
ใส่ฟองเพิ่มได้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็จะเสริม
อย่ามือในปุ๊กนะมึง
บางคนเรียกเสริมบาร์
เต้นแล้วนึกคิดถึงไอ้ปุ๊กเลยปะ
ลูกค้า GU Uniqlo เยอะนะหนูอาจจะไม่ได้แงะแบรนด์นะเพราะว่าจำนวนน้องเยอะมากๆใส่เล็กได้อีกปะ400กว่าตัวนะคะลูกค้าช่วยพี่กลางมาเลยมันเยอะมากเดี๋ยวจะรีวิวเสื้อหนาวต่อ
ไอ้บอล ทำจ้ะ
น้องสวยหวานเหมือนเดิมนะคะน้องสวยหวานเหมือนเดิมพี่คะ น้องสวยหวานเหมือนเดิม ใครเอาบอกได้เลยลูกค้าใครเหมาบอกใครยกล็อตบอกนะคะของเพิ่งมาลงวันนี้เลยอันนี้คือเกี่ยวยังไงโสภาค่ะพี่
ฟองน้ำ
เยอะมากลูกค้า400กว่าตัว
คอ คอพี่
เป็นแบบ AIRism ก็มีนะคะเป็นผ้าแบบ AIRism นะคะผ้าแบบแนวสปอร์ตอย่างเงี้ย Uniqlo แน่นอน
สบายเลยนะเนี่ย
อันนี้ก็ Uniqlo จากผ้าเลยบางทีรู้เลยว่าของ Uniqlo นะคะ เพราะว่ามันจะมีไม่กี่แบรนด์ที่ทำเป็นพวกแบบ AIRism ญี่ปุ่นเขาชอบ เนี่ยหมูฟองนมนะคะ
มาแล้วทำการบุก จะเรียกมาไหม
สายเดี่ยวหายไปครึ่งปีพี่จ๋า
จะมา
หายไปครึ่งปีแม่เจ้า หนูแค่แยกแขวนไว้เฉยๆนะ พยายามจะคละสีให้พี่ๆดูนะคะ นี่มีฟองนม
มองหน้า
มีสองอย่างคือกล้ามและสายเดี่ยว
โอ้เลยพี่บอก เราเลย
แบบไม่มีแขนนะพี่ นี่งานสปอร์ต นี่รีบอกนะลูกค้า อันนี้กล้ามคุมบาร์ มาได้ไงเนี่ย body pump ไอ้ body pump นี่กล้ามคุมบาร์ เยอะเกิน400 กว่าตัวนะลูกค้ามันเยอะมาก
เอ๊ะมีโม่มีโม่อะไร
เอลโม่
มีโม่
ฟองนม
นีโมเฉย
ฟองนม Uniqlo ชอบทำฟองนม
อะไรโม่ไว้หน่อย
ฟองนมอ่ะส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ GU ไม่ Uniqlo
โมไว้ก่อน
กับวาโก้ ซาลาดิโอ เขาเขียนแบบนี้ไม่รู้จัก สีฟ้าฟองนมน่ารักมาก
อะไรนี่เล่นฟูเนี่ย เล่นอะไร
เหมาะกับช่วงปีใหม่
ลูกค้าเอาเลย อุ้ยอย่าลืมนะแม่นะพรุ่งนี้เที่ยงเรามีนัดกันนะ
และวันนี้วันที่อะไรวันที่ 3ใช่
สี
พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะ เคลียร์พื้นที่เคลียร์โกดังนะคะ ลูกค้าใกล้ปีใหม่แล้ว Big Big clearance sale ลูกค้า ต้องได้ต้องโดน
วันนี้วันที่3นี่
เร็วไหม แป๊บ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 จะปีใหม่แล้วนะเดี๋ยวเซลล์รู้สึกว่าเพิ่งจะเซลล์ไปเองเซลล์อีกแล้วล่าสุดเราเซลล์กระสอบขาวใช่ป่ะ
ใช่เจอกันสอง
ตัดอันเนี้ยจะเซลล์แบบยังไม่ตัดกระสอบใหม่
อันนี้
ตังซักคาตังคาเปล่า
แบบไม่ตัดเลยนะ
คุชีเปล่า
พี่เปียว ไม่ดี
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยแล้วเราพูดออกอย่างเงี้ย
กูถามไม่พูดเลย
GU แม่ GU
เก่งไง
แค่จียู
น่ารักมาก Uniqlo
นิโก้ขอโทษ
GU Uniqlo เยอะเอาโยนทำไมอ่ะ
ตึกสามมองอย่างเงี้ย
ร้อนน้อยไปหน่อยช่วงนี้
GU น่ารักมาก ใส่อย่างเงี้ยคุณให้หน่อยพี่แป้ง ไม่กลับไปเก็บนะ
ไปแล้วนะ
รีบ มันเยอะลูกค้า400กว่าตัว
อ่ะ
ลูกรีวิวประมาณ430ตัว
ครับ
โอ้โห
อะไรเล่น
เป็นไงล่ะ
เล่นอะไรนี่
เด่นสุด
นี่
โอ้พระ
เดี๋ยวเขาก็ให้ดอกไม้มาพี่
เอาดอกไม้แล้ว
มองไม่เห็นเหรอพี่
ให้ดอกไม้แล้วเราได้ตังค์เหรอ
ได้
ได้กี่บาท
เราจะเราไปแหลก
แม่ส่งดอกไม้ให้หนูหน่อย ได้ไหม
นี่เด่นสุด นี่ ไปฟองน้ำสวยมากเลย
ลูกค้าน่ารักมาก คือหนูว่าแค่โยนไว้ให้แขวนให้พี่ดูเฉยๆหรอกไม่ได้เลือกเพื่ออะไรหรอก
ดูในเต็มราวเฉยๆจะมองไปงดงามงดงาม
โยนให้แขวนเต็มราวไปอย่างนั้นอะเวลาเหมือนแบบ ลูกค้าแขวนขายผ้าเนาะก็จะเป็นประมาณสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนเฉพาะผมชอบนะจ๊ะ
ส่งเบดอกไม้หนึ่งดอก
คือเราก็คือคัดกันอยู่2 คน 3วันนี้มีพี่บอสมาช่วยคัด
แต่คอยปลาวานนะพี่ได้เงินเยอะเลยนะปลาวาน
ไม่คันพี่ผมโทรอย่างเดียว
ปาวาน
นี่พันกว่าบาทใช่
ลูกค้าส่งปาวานให้ด้วยค่ะ
เอาประวานเลยเหรอ่ะ
ค่ะขอประวานจ้า
เราเล็บลายลาประวานเนี่ย
ประวาน ถ้าอยากได้ประวานอันนี้ Uniqlo แน่นอน
เราไปดูเขาแม่งเฮ้ยประวานมาแล้วประวานมาแล้ว รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วอะไรกัน
มีรถไฟเดี๋ยวลูกค้าหนูอยากได้รถไฟกับปลาวาน
โอ้มีหมด
จ๋า
มีทุกอย่างอ่ะราคาแพงๆอ่ะมี
ออนแล้วนะ น่ารักจังเลยอะใส่เดี่ยวอะ สวยเหมือนเดิมเนาะ สวยเหมือนเดิม แต่จะไวแล้วนะแม่
อืม
อันนี้รีวิวเผื่อไปเลยเดี๋ยวถ้าเกิดแบบหน้าร้อนมากลัวรีวิวไม่ทัน หน้าร้อนมาของหมดทุกที ของไปก่อนหน้าร้อนจะมา
ถึงตอนที่เรารีวันแรกนะพี่นะ คงฟองน้ำ
ลูกค้า รอบแรกมา200ลูกรอบสองที่เรามาอยู่วันนี้อีก100ลูก แป๊บเดียว หมด
ฟองน้ำโอ้ยใครดีพะนี่
ตอนมาใหม่ๆอ่ะพวกหนูก็งงตายห่าละ
ไม่รู้ ที่ใส่เดียวอะไรไม่ฟอง
ทำไมมันมีนมซองนมข้างในวะทำไงดีวะ ก็ไม่รู้ไงว่าเขากำลังแบบ
ผิด
ฮิตขายกันใน Uniqlo มือสอง นี่ตัวอะไรวะ อ๋อเขาขายดี
มันไม่เห็นว่าสายตา
นี่นะพี่ นี่ <laughs> ตรงนี้อะไร
เอาให้ได้แหละเราอะ
เอาให้ผม
ไม่ได้เดี๋ยวหันมาก็ไม่เจออยู่ดี
ก็บอกเหน็บไว้ที่หมวกพี่พาดิถูกแล้ว
เดี๋ยวก็มา
เนี่ยโอ้ลูกค้ามีวาโก้ด้วยใช่คือหนูไม่ได้แงะอันนี้มันปิ้นออกมาเนาะ
บอล
ญี่ปุ่นอะ งานเสื้อในกางเกงในหรืออะไรที่มันอยู่ชั้นในอะค่ะเขาจะใช้แบรนด์ประมาณนี้ลูกค้า GU Uniqlo วาโก้นึงเขาดังอยู่แล้ว
นี่ เออ เออ
นี่อันนี้ของวาโก้ค่ะ
ว่าโคยังไง
วาโก้
จะได้
เป็นเหมือนปีกๆอะ
มัน
วาโก้เนาะลูกค้าเนาะ
ใบไม้ใช่ไหม
เด็กน้องเด็กผู้ชายบางทีมันไม่รู้ไง เนี่ยแบรนด์ก็ประมาณนี้เสื้อในก็เหมือนกันนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ แบรนด์ของญี่ปุ่นเขาจะใส่
แต่เสื้อในเห็นเยอะนะเกงใน
ถ้าญี่ปุ่นเสื้อในกางเกงในก็จะเป็นวาโก้เลย เยอะจังวะ ลูกค้า99ได้ปะ
เก็บเลยไหมลูกค้า
<laughs> โยเนี่ยหนูไม่กลับตะเข็บให้ดูนะถ้ามันแบบเห็นก็โอเคเนี่ย GU Uniqlo GU อ่ะไปป้าเดี๋ยวหนูโยนไปไหนลูก
หยิบตัวนั้นขึ้นไปก่อน เสื้อขายในตลาดดีมากค่ะแบบนี้
หรอคะพี่ใช่ไหม ขายในตลาดดีใช่ไหมแม่
ว่าโค้นะพี่
เอาเลยต้นทุนประมาณ12 บาทใช่ป่าวะพี่โต้ง พี่โต้งหารให้น้องหน่อย 3,500 หาร300เอ้ย430 ตัว เดี๋ยวแม่ไม่ถึง12 บาทนะ ไม่ถึง10 บาทด้วยนะเนี่ย
8 บาทค่ะ
ตกตัวประมาณ8 บาท พี่จ๋าคุ้มอันนี้นม
สามตัวเรายังได้กำไร
ขาย3 ตัว 100
นม
ใครชอบแบบลูกค้าแบบแบรนด์อย่างเงี้ยแม่ก็ไปพับแบรนด์ออก แล้วขายแบบราคาสูงหน่อยได้นะคะ เนี่ยเด็กวัยรุ่นชอบลูกค้ามันใส่ข้างในได้ยิ่งตัวไหนมีฟองนมข้างในคือไม่ต้องใส่เสื้อในแล้ว
ปูมานี่ฟองน้ำปูมา
ตัวเดียวจบ บางคนใส่ไปเที่ยวเลยนะคะตัวเดียว
เนี่ย
ฟองน้ำ ฟองน้ำฟองนมสายเดี่ยว
นี่
มีทั้งสายเดี่ยวและกล้าม น้องเป็นแฟชั่นนะคะลูกค้า
มาเยอะนะพี่
ก็เหมือนเดิมอ่ะลูกค้างานเหมือนเดิมเลย รีวิวล่าสุดเดือน7พี่คิดดูสิน้องไม่มาเดือน7หายไปเลย
5 เดือน
5 เดือน
มา ไอ้บอสมาพอดีป่ะพี่ นี่แบรนด์ดัง
ตอนนั้นพี่บอยมาแล้ว
มาแล้วมาตั้งแต่เดือน3แล้ว
ใช่เหรอ
เนาะ
ใช่ จำได้มาวันเกิดพอดี
เกิดใคร
วันเกิดผมวันแรกทำงานผมลงของ200วันเกิด
เกิดปี
จริงเหรอ
จริงไงพี่
ตัวรับน้องเหรอ
ใช่ใช่
ไม่บอกได้ลงกี่ร้อย
เออตอนหลับ
น้องไม่ไป
ไม่เป็นไรรอวันเกิดพรุ่งนี้ วัน
รออีกรอบนึงเหรอ
หน่อยแล้ว เดือนอะไรเดือน3นะเดือน3โอเค
Top Value
ไม่กี่เดือนเอง
เนี่ยมันต้องติดลูกค้าป้ายอยู่ไหน ติ้งติ้ง
ต้องการจะด้วยเข้ามาฮะ
อะไร สงกรานต์เดือนเมษาเดือน
งงว่ะ
รักเรื่องสี
งง
ปีใหม่ขายดีค่ะกล้ามสายเดี่ยว
จริงเหรอคะปีใหม่เหรอพี่เหรอเอาเลยพี่จ๋า
อาบัง
แหมมันมาถูกเวลาจริงๆ
ใช่เหรอวะ
ของใหม่นะ
คิด
อันนี้
เดือน3จ้ะ
คือเพิ่งมาเลยพี่เพิ่งลงเนี่ยเมื่อกี้
หาใจดิ เฮ้ยนี่สวยนะสิ
ดูกล้องปะล่ะคาใจอ่ะ
นี่กล้องวันที่3ได้เลยจำได้
ดูกล้อง
โอ้ลูกค้าเข้าได้ไหมเนี่ยเก็บเลยไหมฮะ
เอ้ยจะหมดแล้วโอ้
บอกมาเลย บอกคำเดียว
เดี๋ยวรีวิวเสื้อหนาวต่อนะลูกค้าค่ะ
ไป
นี่ไหมครับฟองนม
ฟองนม เขียนเนี่ยแบรนด์ให้ลูกค้าดูอะลูกค้าแต่ GU Uniqlo มีแน่นอน
อ้าวหายก็มาปั๊บ
หาปลายไม่ใช่
มันต้องแงะข้างในไงคือถ้าไม่เห็นตรงเนี้ยต้องแงะข้างในซึ่งมันขี้เกียจแล้ว
เกินเลย อยู่ตรงอวัยัดเมื่อไหร่ไม่รู้คือหาปลายหาปลายหายอยู่ในกระเป๋าหาย
อะไรวะพี่พอ
พูดอะไรสงกรานต์
อะไรอ่ะ รวนแล้วนะ
เมื่อกี้อะหากระปลายอยู่อ้าวปลายมันหายไปไหนวะเมื่อกี้
พูดอะไร
เพิ่งจะเห็นอยู่ตรงนี้ไง
โอ้โห
โอ้ H&M
ลูกค้าบอกให้เก็บได้เลย
ยังแหมรีบแล้วเรา
โอ้โห400 กว่า
เลย430 ตัวลูกค้าคราวที่แล้ว อะ เวลามีฟองนมที่มันกลับมันเนี่ยกลับไปกลับ
กระสอบนี้เท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว 3,300 ค่ะลูกค้า
สวยมากลูกค้า
45 กิโล
ใส่สบายเลย
ไซส์ L คะไซส์นะพี่นะ บางตัวก็ไม่มีฟองนม บางตัวก็มีฟองนมนะคะ
งานญี่ปุ่น
มีทั้งกล้ามและสายเดี่ยวนะคะ แล้วก็เขาเป็นญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นน่ะแบรนด์ยืนพื้นก็ GU Uniqlo Wacoal Top Value เนาะ H&M Zara ใดๆก็อยู่ประมาณนี้
เออ
ป้ายวิวก็คือแบรนด์ประมาณนี้เลยนะพี่นะ
เออมัน
TRL Earth อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ เอ้ยนี่มันใส่ไม่ได้หรอก มันใหญ่ไปโพด
นี่ไง ไปแล้ว
เปลี่ยนสีเทาไปปะ
โอ้โห มึง
คนละป้าสองป้าอุ้ยสีนี้ก็น่ารักลูกค้า สีค่ะปล่อย
แปะ ใช่นะ ไม่วางเลยเยอะ
มาเต็มราวข้างหลัง เยอะมาก
กลัวใหญ่เป็นอย่างเงี้ยเกะกะใช่ปะ
อ้าวโดน คนละทีสองที
ต่อกันไหม
อย่ามาทางนี้นะเว้ย ทางนี้ Uniqlo แน่เลย
ทำไมมันบางชิวเลยใส่สบายมากเลย
มันเป็นเขาเรียกแอร์อย่างเงี้ยผ้าอย่างเงี้ยผ้าแอร์นะบางคนเขาเรียก AIrism อ่ะลูกค้า
ใส่สบายเลยนะ
เนี่ยผ้าแบบเนี้ยที่ Uniqlo ขายอยู่อ่ะ690หรือ890นั่นแหละ แต่อันนี้ไม่ได้ติด Uniqlo นะตอนแรกหนูนึกว่า Uniqlo เนี่ยมันต้องกลับ
จริงๆอย่างเกงในเดี๋ยวนี้ติดอันนี้
ตัวเดียว อย่างเงี้ยคือไม่ร้อนเลย
ซื้อมา บางๆใส่สบายเลย
มีฟองนมตัวเดียวอยู่ใส่ตัวเดียวไปเลย นะคะจะคัดถ่ายรูปเองโยนกันไปหมดแล้วนะที่ต้องคัดถ่ายรูปด้วยนะ
ไปแล้ว ไม่ทันแล้วพี่
เพราะว่าป้ายวิวไม่เคยได้ถ่ายเลยแม่เอาไปเลยจะได้ต้องคัดถ่ายรูปเร็วเดี๋ยวเปิดใหม่ให้อีกรอบหนึ่ง ฟองนม
จะพอเปิดเปล่าพี่
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ ค่าเหมาได้เหมานะเพราะว่าเวลางานมันไม่มีอ่ะคือหายไปเลยสายเดี่ยวมันเป็นอะไรที่แบบว่า
หายาก
มาแล้วคือมาแบบปึ๊บ
หมด
แล้วก็ไม่มาแล้วก็จะมาย้องแย้งย้องแย้งคราวที่แล้ว2-3 รอบเองมั้งแล้วก็ไม่มาอีกเลยอย่างในกาเซียค่ะ
รอบละ3 ลูก
แล้วก็นางก็หายไปเลยนางงอนใครก็ไม่รู้นางหาย น่ารักนะคะ
ตลอดนี้มาไม่เยอะ จัดไปเลย
จัดด่วน แม่รอดูรีวิวเสื้อหนาวนะ
ไอ
ใครอยากไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดนะ
มาเลย ปีใหม่นี้ไปได้เลย
เดี๋ยวอยู่ปีใหม่หลายวันไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆเด้อ
สบาย
ของมันต้องมี
มาหาร้านนี้ได้เลย ของเด่น
GU ไซส์ M
เด็ดๆอยู่นี่เลย
เขาเห็นเปล่าไม่รู้ หยิบขึ้นมาไม่ได้เห็นแบรนด์เขา ที่น่ารักมาก
ใส่หมดแล้วจ้า
นี่อะไรอ๋อนี่ฟองคอค่ะลูกค้า
ยูนิโค
GU แน่เลยนะเนี่ย
นี่ Uniqlo นะจ๊ะไม่กลับไปแล้ว
Uniqlo โอ้โหแม่ใครจะไปรู้ว่าเป็นป้ายมาอยู่ตรงนี้ดูดิ Uniqlo หนูจำได้ว่าอย่างดำๆว่ะ
หา Uniqlo ได้สบาย
ฝุ่นเด้อ หนูจำได้ว่าอีป้ายแบบเนี้ยข้างหลังมัน Uniqlo เปิดมาเออจริงด้วยแต่นางเป็นป้ายแบบเล็กๆเนาะ โคน่ารักอ่ะ
โยนไปข้างหน้าแล้ว
อะไรอ๋อนี่ H&M
ยังแล้วหนึ่ง
มืด
เราจะรอน้องโอนะ
ไม่น่าเลยลูกค้าค่ะ
ไม่น่าเอาเป้งเลย
ไม่น่าเลยลูกค้าวันนี้งานพรุ่งนี้เขาบอก
เป้งเลย นี่สวยมากนะเนี่ยอย่างนี้อันนี้เขาเลือกอะไรนะ
พรุ่งนี้ค่อยบอก
บอก
อันนี้อะไรลูกค้าเป็นแบบนี้น่ารักใช่
ยิงปืนก็ยิงเยอะ
GU ไซส์ L ใส่ยังไงวะ นี่เป็นผู้หญิงยังไม่รู้เลยนะบางทีใส่ยังไงงงๆเหมือนกันไซส์ L ค่ะ GU
แต่อย่างเงี้ยใส่ง่ายหน่อย
น่ารักว่าก
บางชิวอย่างเงี้ยดูดิใส่แบบเย็น
เขาเรียกว่าผ้าแอร์
เยียบนี่
ผ้าแอร์จ้าผ้าติดแอร์มันจะเป็นผ้าแบบผ้าเย็นๆ อันนี้ ชื่ออะไรนะ พีนัทสนุปปี้ ฟองนม ลูกค้าเปิดให้พี่ดูทรงนะคือหนูอะร้านหนูอันนี้ของเกสค่ะ
ทุกตัวเลยตอนแรกเพราะว่าขาวๆไม่ขาวเลยทุกตัวเลย
จริงๆอะหนูเปิดแค่บางตัวพี่ๆดูก็ได้แต่ว่าเราก็จริงใจเนาะ เปิดให้แม่ดูไปเลยทุกตัว
หมดจะหมดแล้วเหลือ5 ตัวเอง
ถ้าพี่ทนไหว กลับไปถึงตรงไหน GU กลับยังไงวะ ไอ้กลับดิงงวะ เป็นผู้หญิงกลับไม่ถูกงง
แต่แบบ หางเขาหอมดี
ลองใส่ดูได้ใส่รีวิวลูกค้าบอก
ใช้ผมไม่ได้ต้องใช้ตู่ใส่
อันนี้กล้ามบุกฟองนม
มึงอะไม่อ้วนแล้ว
Uniqlo ค่ะกล้ามบุกฟองนม
เมียมึงดูดไปหมดละ
เฮ้ย เล็บซิมค่ะโส เดี๋ยวส่งขาคู่ตรงนี้ช่องพี่จะปิว
ไม่ใช่
Uniqlo แน่นอนป้ายแบบนี้
คิด
แป้ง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 ดูดิ
ดูด
จริงด้วยแม่ Uniqlo ตบด้วย Uniqlo จ้า
แบบนั้นก็คิดแบบนั้นดิ
เอ้าประมาณนี้แม่400กว่าตัวจะเป็นลมใครรับตัวรีวิวนะคะลูกค้า 4,000ไม่ใช่ 3,300 บาทนะคะกระสอบหนึ่งประมาณ430ตัวโอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยเอาสั่นกล้องหน่อยเด้อ นะเอ้า
ฝั่งนี้มันสาวอ้วนก็ใส่ไม่ได้
ลูกค้ามาหน้าร้านเลือกกระสอบได้เลยนะ GU Uniqlo เยอะไม่ต้องห่วงมี น้องแบ่งสองโซนสีให้
งานดี
งานดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง
สุดปัง นี่
สุดปังกะละมังตั้งเดลูกค้านี่อ้าวสายเดียวอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยหลังร้านตรงนี้เลย
นี่เลย
ลูกค้ามาเลือกกระสอบที่หน้าร้านได้ ซื้อ2ลด300ไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นนี้
โอ้โห
สายเดียวป้ายวิว
ลดไปเลย